วัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเลยวันนี้ จะทำ ขนมกินกันนะคะ เป็นขนม ก็เรียกอะไรนะพี่เชื่อมเหรอ ลอยแก้ว
เนี่ย
ลอยแก้วไอ้ว่านหางจระเข้เนาะตอนปอกไม่ได้ถ่ายแต่จะมาถ่ายตอนทำเลยนะนี่อันนี้น้ำเชื่อมนะคะต้มไปแล้ว น้ำตาลใบเตยค่ะ นี่เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ ว่านหางจระเข้นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นลูกเต๋านะคะ นี่ค่ะ ใส่กิ๊กเลยฮะตอนปอกไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าช่วยกันปอกไม่มีขาตั้งกล้องด้วย ค่ะนี่ เดือดแล้วเราก็ ใส่เลยล้างให้เมือกมันสะอาดเลยนะ เออล้างกับแป้งแป้ง โอ้ นี่ค่ะ
เต็มหม้อเลยนะ
โอ้ยล้นหม้อแล้วนี่ค่ะใส่ลงไปเลยในน้ำเชื่อมนี่ค่ะ นี่
โอ้โหเต็มหม้อเลยเนาะ
เต็ม เต็มคนไม่ได้เลย ต้องใส่อันนี้มั้ยหม้อนี้ไหม ต้มในนี้ไหม
น้องว่าต้มได้ไหมหม้อนะ
เออน้องนี่ต้มได้ อ่ะนี่ก่อน
เอาน้องตั้งเลย
อืมใช้นี่แทนอ้าว น้ำต้มก่อน
เยอะมาก
เตรียมเพราะว่าหม้อเล็กแล้วเราต้องใส่ น้ำดำชันด้วยเราจะเอาสี
<laughs> น้อง
ให้มันออกม่วงๆค่ะ
ไม่ต่างกันเลย
ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ล้นกว่า
เออ
อันนี้ยังพอดี เออ
โอ้โห
นี่ เปลี่ยนเป็นกะละมังนะคะต้มในกะละมังเลย แล้วเดี๋ยว รอเดือดนะคะไม่นานนะคะใช้เวลาประมาณ สิบนาทีได้ไหมเดือดไม่ถึงห้านาทีอะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เพราะน้ำมันเดือดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็รอ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ใส่ น้ำดอกอัญชันเลยค่ะ อืม อืม
ใส่น้ำปลา
อ่ะ น้ำตาลยังไม่ใส่เหรอ อ้าวพี่ไม่ได้ต้มน้ำตาลกับน้ำนั่นหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้ม
อ๋อต้มน้ำเปล่าไว้นะคะขอโทษด้วยตอนแรกบอกว่าต้มน้ำตาลกับ กับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำใบเตยนี่ไม่ใช่น้ำตาลใส่ทีหลังค่ะเออใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ
โลนึงพี่ว่าหมดเลยเพราะมันเยอะมาก
โลหนึ่ง ใส่ทั้งโลเลยเพราะว่าเยอะมากว่าหนองจระเข้เราเป็น สามโลได้มั้งเนาะ สามสี่โลอะเยอะกำมังนี่กำมังใหญ่มากนะคะ ใช้น้ำตาลโลหนึ่ง คนแทบไม่ได้เลยนะคะ พี่มีใช้กระทะใบบัว นี่ สีเริ่มเปลี่ยนนิดนึงครับใส่น้ำตาลทรายแดงไป รอน้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วค่ะ
น้ำตาลละลาย
อ่า เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำตาลละลายนี่ก็ใช้ได้แล้ว
อืม
ใส่น้ำมันชันไปก็ปิดเลย
อืม
คนๆปิดเลย
แล้วเราจะปรุงใส่เกลือนิดนึง
อ๋อ เราจะปรุงก็หยอดเกลือลงไปนิดนึงสัก
ช้อนชานะ
ช้อนชาหนึ่งแค่นั้น นี่ ใสกิ๊กเลยนะ น่ากินมาก กินร้อนๆก็ได้นะคะ กินแช่เย็นก็ได้ อร่อยหมด ใครชอบร้อนๆก็กินได้เลย เรากินได้ทั้งสองอย่าง ร้อนได้เย็นได้ แต่ถ้าชอบก็ชอบแช่เย็นก่อน ชื่นใจ จะดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บนะคะ เป็นวุ้นหมดอะ พอเดือดแป๊บนึงนะคะ ไม่นาน มันละลายก็ใช้ได้แล้ว นี่ครัวนอกบ้านเนาะ ครัวเปิด เป็นครัวไทย ทำนอกบ้านเลย
เดี๋ยวพี่ชิมดูหวานไหม
พอแล้วแหละ หวานไม่อร่อย หวานเกิน อืม กินทำไมขนมไม่หวาน
อืม
<laughs> พี่บอก กินทำไมขนมไม่หวาน เสร็จแล้วเหรอ
น้ำมันเดือดอยู่แล้ว น้ำมันร้อนอยู่แล้ว
อืม มันแค่ลงไปคลุกๆแค่นั้นเองเหรอ ทำง่ายเกิน นี่ใส่น้ำมันชันแล้ว สีน้ำเงินเลย ออกสีน้ำเงินเลย โห เหมือนกับใส่น้ำแข็งเลยค่ะ เหมือนกับเรากินน้ำมันชันแล้วใส่น้ำแข็งก้อนๆ ที่ลอยๆอยู่นี่คือน้ำแข็ง <laughs> อืม นี่ค่ะ เน้นๆเลย ใส่เค้กเป็นวุ้นเลยนะคะ นี่ล้นเลย คนแทบไม่ได้เลย
พี่เอาถ้วยมาใส่ตรงนี้
ฮะ สุกแล้วเหรอ
ที่ใส่น้องกิน
อืม สีสวยมากนะคะ นี่ใสแบบใสเป็นวุ้นเลย นี่ น่ากินมากนะคะ นี่ เขาจะให้ชิมแล้วไม่รอเดือด <laughs> ไม่รอเดือดแล้วชิมแล้ว นิดเดียวนะช้อนเดียว
ช้อนขนาดนี้ใช่ไหม
มามามา ช้อนโต๊ะ อืม ชิมกัน
กินเลย
ไปชิมกันค่ะ ชิมกันมา สีก็จะออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย ชันๆสีสวย อืม กรอบๆ นุ่มๆ หวานหวานหวานนิดๆ ได้แล้ว ร้อน <laughs> นุ่มๆกรอบๆนะ เด้งๆ อืม อร่อยอยู่ อืม
อร่อยแล้วใช่ไหม
ได้ครับ นี่ค่ะ สวนครัวหลังบ้านเลยเป็นสวนเล็กๆนะคะ หลังบ้าน ได้แล้วแหละ
อืม
อืม ไม่
โอเคเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมแล้วรสชาติ แซ่บ หวานหวานนะคะ
อืม
หวานนิดๆ อร่อยแล้วค่ะ กรอบๆหนึบๆ เป็นขนมหวานที่ทำง่ายนะ
กินเลย
แต่ว่ามันจะยากตอนปอกแค่นั้นเอง ลื่นๆหน่อยนึง แต่ตอนวิธีการทำตรงนี้ง่ายมากเลย เนี่ย เสร็จแล้วนะ น้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ ค่อยใส่ลงไป นี่ โอเคเนาะ ให้ดูแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยว ไปกินกันดีกว่า สวัสดีค่ะ